สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่มรสุมเข้ามาในชีวิตของเรา เราเองจะรู้สึกแย่ แรกๆความเชื่อของเราก็ยังมั่นคงดีอยู่ แต่เมื่อพายุยังเข้ามา ลูกแล้วลูกเล่าไม่หยุดสักที ความเชื่อของเราอาจจะถึงจุดที่อ่อนแอ สั่นคลอน หากพวกเรากำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับ ผมขอให้กำลังใจพวกเรา จากพระสัญญาของพระเจ้า จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า ครับ แต่บัดนี้ ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่าน ตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำ มันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟ เจ้าจะไม่ถูกไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้า เพราะเราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่เจ้า ให้คูชและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า เพราะว่าเจ้ามีค่าในสายตาของเรา เจ้าได้รับเกียรติและเราเองรักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า และให้ชนชาติทั้งหลายเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะนำลูกหลานของเจ้ามาจากตะวันออก และรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก พี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีพระเมตตาคุณกับเราเสมอ ท่ามกลางปัญหาและพายุใหญ่ ให้เราจำให้ขึ้นใจว่าเราเป็นของพระองค์ อย่ากลัวเลย ขอพวกเรานะครับ จะพูดออกเสียงด้วยกัน โดยใส่ชื่อของเราไปข้างหน้านะครับ แล้วต่อด้วยว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นของพระองค์ พี่น้องครับ พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลว เวลาแบบนั้นที่เราไม่ชอบ กลับยิ่งทำให้เราเห็นพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับ ขอพระสัญญาของพระเจ้าข้อนี้จะนำให้ใจของเราเกิดความสงบสุขนะครับ ท่ามกลางปัญหาและพายุใหญ่นั้น พระเจ้าอยู่กับเรา และเราเป็นของพระองค์ พระองค์จะพิทักษ์รักษาเราในทุกย่างก้าวของชีวิตนะครับ พี่น้องครับ เราเองมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเสมอ พระเจ้าทรงแลกพระเยซูเพื่อจะได้เรากลับมาเป็นของพระองค์อีกครั้งนะครับ ดังนั้นอย่ากลัว อย่าหวั่นไหวไปกับสถานการณ์ มรสุม หรือพายุที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเรา พระองค์ทรงมีพระเมตตาคุณกับชีวิตของเราเสมอ ความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้ง และความเมตตาของพระองค์มีมาใหม่เสมอ พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์และทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าค่ะ ขอเมตตานำหัวใจของเราที่จะเรียนรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อหัวใจของเราจะไม่กลัว แล้วเราจะรู้ว่าเราเป็นของพระองค์ โดยที่พระองค์จ่ายราคา ซื้อเรามาด้วยราคาสูง คือด้วยชีวิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วย ที่เราจะมีประสบการณ์และเรียนรู้ว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากและน่ากลัวนั้น พระองค์ทรงอยู่กับเรา ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทำให้เราต้องเรียนรู้สถานการณ์เหล่านั้น เรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์ เรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระเจ้าให้มากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์สำแดงพระองค์เสมอในเวลาที่เรากลัว ขอให้เรารู้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในเรา พระองค์อยู่กับเรา ขอเมตตาที่หัวใจของเราจะแกร่งและแข็งแรงขึ้น แม้ว่าพายุใหญ่จะเข้ามาลูกแล้วลูกเล่า เรายังคงจะอยู่ในพระคุณของพระเจ้า อยู่ในพระองค์เสมอ ที่เราจะรู้ว่านั่นคือพระคุณและพระพรของพระองค์ ขอให้เราอดทนที่จะรอฟ้าหลังฝนเสมอพระองค์เจ้าค่ะ เราเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา พระองค์เจ้าค่ะ ขอเมตตาประทานความสุขที่เราจะเห็นวันนั้น เราจะไม่กังวลกับทุกสิ่งในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ